เสร็จจากการเตรียมแปลงดินเพื่อปลูกข้าวนาปี ชาวตำบลกุดพึ่งอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูก็จะใช้เวลาว่างออกไปหาปลาค่ะด้วยวิธีการตกเบ็ดและยกยอภายในลำน้ำที่อยู่ติดภูผาแดง
หน่อไม้ที่
แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งชาวบ้านก็จะขึ้นภูไปหาของป่ามาเป็นอาหาร อย่างเช่นหน่อไม้แปรรูปที่ชาวบ้านแขวนไว้สำหรับทำอาหารก็ได้มาจากภูผาแดงนี่แหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านในละแวกนี้
หนึ่งให้น้ำมันออก
แต่ขณะนี้พวกเขากังวลว่าแนวก่อสร้างคลองผันน้ำแบบเปิด
วันนี้เขาเจ้ามาเอาหวานก็ยังลกจงอางมาสั่น
ภายใต้โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลตามแบบจะมีการขุดคลองกว้าง 10 เมตรคู่ขนานไปกับภูผาแดงซึ่งอาจจะเป็นการแยกคนออกจากป่าและชาวบ้านเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ยาก
โอ้มันก็ วิถีชาวบ้านนี่ก็ คนกับป่าเนาะ คนกับป่าก็หากิน ทุ่งไรทุ่งหน้าขึ้นป่าเก็บเห็ด หน่อไม้เก็บผักหวานเพียงอย่างคือวิถีชีวิตของชาวบ้าน คือหากินทั้งผู้นะมองแล้วเลย ทีนี้ถ้าเกิดมีคลองตรงนี้กั้นน่ะแล้วคนที่ไปขามใส่ครับบัด จากคนที่คนอยู่ฝั่งนี้ แหล่งอาหารอยู่ฝั่งนี้ นั่นล่ะ กระทบแน่นอนของวิถีชีวิตของเนี่ยเพราะว่าบ้านนี่เขาเจ้าอยู่แบบนี้มาจากกี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายมาแล้ว
แนวที่ดินตลอดภูผาแดงอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินชาวบ้านส่วนใหญ่จะได้รับการจัดสรรโดยเฉลี่ยครัวเรือนละ 20-50 ไร่ หากมีการขุดคลองกว้าง 10 เมตรจะทำให้บริเวณนี้กลายเป็นที่ดินอกแตก นาบางแปลงจะถูกแยกออกจากกัน ขณะที่การสัญจรของชาวบ้านในการที่จะข้ามไปที่นาและหาของป่าที่ภูผาแดงก็ยังเป็นข้อกังวลอยู่ในขณะนี้
ชาวบ้าน เขาเจ้าก็ เป็นกังวลว่าเขาที่เฮ็ดทางข้ามให้มองใด สิมีสะพานตลอดบ่เพราะว่าวิถีชาวบ้านเฮามันใหญ่มากับป่ากับเขาบ่ครับที่ข้ามมองได้ก็ได้ขี่รถไปจอดไว้ตีนผู้ก็ลัดไปเลยจังซี่นะ บัดนี้พอมันมีคลองมีหยังแล้วบ่นะ เขาเจ้าก็ที่ว่าที่ข้ามจังใดเป็นวิถีชีวิตเขาเจ้าที่เปลี่ยนไปแบบใดเขาเจ้าก็ยังบ่รู้คือกัน
วนอุทยานภูผาแดงอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินจอมธาตุภูพระบาทเนื้อที่กว่า 100,000 ไร่ มีชาวบ้านจาก2จังหวัดคืออุดรธานีและหนองบัวลำพูใช้ประโยชน์ร่วมกัน เนื้อที่ราว 1,300 ไร่ทางอุทยานได้จัดสรรให้เป็นพื้นที่ป่าชุมชนเพื่อให้ชาวตำบลกุดพึ่งได้อนุรักษ์หวงแหนและใช้ประโยชน์จากป่า การสร้างคลองผันน้ำแบบเปิดตลอดแนวภูผาแดงชาวบ้านมองว่าเป็นการแยกคนออกจากป่าและจะกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารเพราะมีคลองมาขวางกั้นระหว่างชุมชนและป่ามยุรีครบาล Thai PBS รายงาน